แมงดาทะเลจ้ะ ติดอวนขึ้นมานะ ลุงบ่าวช่วย ปลด ปล่อยมันลงทะเล โอ้นี่หางสามเหลี่ยมนะลุงเนาะ แต่ว่าตัวผู้ตัวเมียโอ้ตัวเมียจ้ะลุง มีไข่ไม่รู้ มีไข่หรือเปล่า
ช่วยมีก็ยัง
<laughs> ช่วยแต่ขอดูไข่ ไม่ได้เอา มันกินไม่พอหรอกตัวเดียว อีกตัวหางกลม ตัวนี้หางสามเหลี่ยมกินได้ หางกลมบางคนก็เอาไปกินนะเขาบอกว่ากินได้ แต่บางคนก็บอกว่ากินไม่ได้มันอันตรายมีพิษ แต่หางสามเหลี่ยมมันก็มีพิษนะมันมีเส้นเมาอยู่กลางตัว กินไม่เป็นเอาออกไม่เป็นก็อันตรายอยู่เหมือนกันโอ้กว่าจะแกะได้ ตอนเดินลงทะเลตะกี้ไม่เห็นนะ พอเดินกลับถึงจะเห็น เห็นมันยังไม่ตุย เราก็แกะออกปล่อยมันไปไม่รู้ติดอวนใครมา น้ำพัดขึ้นมาติดชายฝั่ง จะแกะได้ไหมลุงแกะยากเหมือนกันดูสิดูสิอุ้ยหนักอึ้งเลยจ้ะอุ้ยหนักอึ้งจ้ะมีไข่หนักอึ้งโอ้หนักจ้าโอ้มีไข่มีไข่เพราะว่าถ้าหรือว่ามันหนักเพียง <laughs> แต่ว่าถ้าเราส่องมันไม่เห็นนะมันมืดนั่นเดี๋ยวเราจะปล่อยไปจ้าแต่น้ำมันยังไม่ขึ้นวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันก็คงจะไป
ยังติดอ้วนแล้วเลย
เอาไปปล่อยข้างล่าง นี่แกะอีกตัว ติดคู่กันมาเลย แต่คนละสายพันธุ์ พันธุ์หางกลมกับหางสามเหลี่ยมจ้ะ